หมดเลยนะครับเปิดย่ามเลยครับ นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เป็นบุญนะครับญาติโยม ได้มาถวายความอุปถัมภ์จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ประชุม5 รุ่น 5 วันนะครับ5 รุ่น 5 วันผ่านไปปรากฏว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลเป็นวันที่เป็นบุญที่ญาติโยมได้มา ถวายความอุปถัมภ์นะครับคุณโยมแม่ชีทองสุข นามเจ็ดสีพร้อมคณะลูกศิษย์จากประเทศจีนและประเทศฮ่องกงนะครับเดินทางมาถวายความอุปถัมภ์ นะครับนิมนต์ครับ ถ้ารูปไหนไม่มีย่ามก็ถือ แผ่นโบชัวมาด้วยนะครับถ้ารูปไหนไม่มีย่าม รูปไหนไม่มีย่ามให้ถือแผ่นโบชัว มาโยมท่านจะได้วางถวาย ที่แผ่นโบชัวนะครับ นิมนต์ครับเข้าแถวครับไปเข้าแถวนะครับเข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถวครับเข้าแถว เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวครับเข้าแถวนิมนต์หลวงพ่อเข้าแถวนะครับ นิมนต์หลวงพ่อเข้าแถวนะครับ เข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยญาติโยมท่านจะได้ถวาย นะครับนิมนต์ครับ วันนี้อนุโมทนานะครับคณะ พระสังฆาธิการได้ถวายความอุปถัมภ์ทุนการศึกษา บาลีนะครับขอประกาศอนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้นะครับคณะสงฆ์วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมย์เจ้าอธิการไพรวันเตชะวโรเจ้าวาดวัดบ้านจานถวายความอุปถัมภ์ 2,000 บาทนะครับ พระครูบวรสังฆรักษ์รองเจ้าอำเภอกันทรารมย์ 1,000 บาท ท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ วัดทุ่งสว่าง 10,000 บาทนะครับพระครูประทีปปัญญาวุฒิเจ้าวาดวัดบ้านโค่นตำบลละพายอำเภอกันทรารมย์ 5,000 บาท พระครูสุตตพัทราภรณ์เจ้าวาดวัดบ้านง้อเจ้าคณะตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษ 2,000 บาทพระครูสิริวงศานุวัฒน์สังกัดเจ้าคณะอำเภอวังหิน 3,000 บาท พระอธิการณัฐมนศักดิ์วิชาคโยเจ้าวาดวัดบ้านท่าสิทธิ์อำเภอกันทรารมย์ 2,000 บาท พระครูอดุลกิจโสพล รองเจ้าวาดวัดดอนใหญ่อำเภอวังหิน 2,000 บาท ท่านพระครูสิริธนาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอยางชุมน้อย 2,000 บาทคณะสงฆ์อำเภอโนนคูนโดยท่านพระครูเมธีปัญญาภิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอโนนคูนพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอโนนคูน 4,000 บาท ท่านพระมหาเจษฎาจันทาโค เปรียญธรรม เรียวรองเจ้าอำเภอกันทรารมย์เจ้าวาดวัดคำบอน อำเภอกันทรารมย์ 2,000 บาท พระครูโพธิสิริสารธรรมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจดีย์ศรีมงคลวราราม เจ้าคณะตำบลชำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ 2,000 บาท พระมหาคำตันยุพังโรงเรียนธรรม9ประโยคด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดเจดีย์ศรีมงคลวราราม 2,000 บาท พระครูสุตตกัลยาณคุณ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษ 1,500 บาท ท่านเจ้าธิการสิริทีฆายุโกเจ้าคณะตำบลบัวน้อย 500 บาท คณะสงฆ์อำเภอเมืองศรีสะเกษ 1,500 บาท คณะสงฆ์อำเภอกันทรารมย์โดยท่านพระครูโสภิตสารธรรม 2,500 บาทนะครับนี่คือ รายนามพระสังฆาธิการผู้ถวายความอุปถัมภ์ ในส่วนของการฉลองบาลี ผู้สอบแยกเรียนธรรมนะครับตั้งแต่ชั้นประโยค 1 2 ถึงชั้นประโยคปท9นะครับซึ่งจะจัดในเดือนกันยายนนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ได้จัดถวายในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ได้รับความอุปถัมภ์ได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 10 ทั้ง 6 จังหวัด 82 อำเภอนะครับปีที่แล้วได้รับการสนับสนุนการบริจาค ครับประมาณ1,020,000 กว่าบาทนะครับที่รวบรวมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ด้วยความเมตตาของเจ้าคณะพระสังฆาธิการ คณะสงฆ์ภาค 10 ได้หลอมรวมใจ ในการ มอบทุนการศึกษาถือว่าเป็นการศึกษาสงเคราะห์นะครับ เจ้าวาดทุกรูปได้ทำการศึกษาสงเคราะห์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะในส่วนของทุนการศึกษาคนหนุ่มลูกหลาน ที่เป็นนักเรียนลูกหลานเยาวชนนะครับนั้นถือว่าเป็นการสงเคราะห์ที่เป็นภายนอกแต่การสงเคราะห์ที่เป็นภายในจริงๆคือหน่วยงานที่เป็นองค์กรเดียวกันก็คือพระภิกษุสามเณร ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ทุนการศึกษาเป็นการให้กำลังใจ ลูกพระลูกเณร อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าภาพท่านได้ปรารภท่านได้พูดอยู่เป็นประจำว่าการเรียนบาลี เป็นสิ่งที่ยากที่สุดผู้เรียนกว่าที่จะสอบได้ยากลำบากแต่ว่าถ้าเรียนแล้วมีกำลังใจที่ดีได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการสนับสนุนที่ดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ คณะญาติโยมคณะเจ้าภาพที่มาถวายความอุปถัมภ์ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านแม่ชีทองสุขนามจันทร์ศรีพร้อมด้วยคณะ ศิษย์ที่มาจากต่างประเทศก็คือประเทศจีนและประเทศฮ่องกง ท่านได้อุปถัมภ์สนับสนุนทุกอย่าง ไม่เฉพาะการศึกษาอย่างเดียวในการสร้างเสนาสนะ สร้างถาวรวัตถุในทางพระพุทธศาสนา อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าภาคได้กล่าวไว้ว่าการสร้างเสนาสนะสำหรับพระภิกษุสามเณรที่วัดเมยนพยารามเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร คุณโยมแม่ชีพร้อมด้วยคณะลูกศิษย์ก็ได้เป็นเจ้าภาพถวายความอุปถัมภ์ในส่วนเบื้องต้นก็จำนวนหลักล้านบาท และในความอุปถัมภ์หลายวัดที่คุณโยมแม่ชีได้เดินทางไปถวายความอุปถัมภ์ นี่เรียกว่าเป็นพุทธสาวกเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้นคือองค์กรหลักของพระพุทธศาสนา มีพระภิกษุสามเณรศึกษาเล่าเรียน พระบาลีศึกษาเล่าเรียนเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังมีญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท กองงานเลขานะครับ กองงานเลขาก็นิมนต์นะครับ กองงานเลขาลูกๆสามเณรที่มาเสิร์ฟน้ำด้วยนะ ลูกๆสามเณร กองงานเลขาที่มาเสิร์ฟน้ำก็นิมนต์ด้วยนะครับ กองงานเลขานุการเจ้าจังหวัด กองงานเลขานุการที่มาเสิร์ฟน้ำเจ้าหน้าที่ สำนักงานเจ้าหน้าที่ภาคเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าจังหวัดนิมนต์เลยนะครับ นิมนต์เลยนะครับ นะครับนิมนต์ครับ โฆษกก็นิมนต์จากสุดท้ายโฆษกจะไปรับสุดท้าย นะครับ เอานิมนต์ครับกองงานเลขาลูกเณรลูกเณร ทำงานอยู่เลยไม่ได้ห่มผ้าไม่เป็นไรแต่ว่าอยากถ่ายรูปนะตอนที่เณรรับก็ไม่ได้ห่มผ้าถ่ายรูปไปแล้วจะดราม่าตอนที่เณรรับก็ไม่ได้ห่มผ้าอยากถ่ายรูปตอนที่เณรรับที่เขาไม่ได้ห่มผ้าเดี๋ยวจะ